พาไปเที่ยวคาเฟ่นี้ฮะ Unlock Cafe Bar and Restaurant นะครับ
อืม
ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนี่ที่นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะเปิดตัวไป
ค่ะมีอะไรคะ?
เมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมอยู่ไหน อยู่ที่ถนนประเสริฐมนูกิจ
อืม อ
นะฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับบรรยากาศอบอุ่นเลยนะครับ
ืม
มีพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตแม่ทัพภาคที่สองและอดีตสวนะฮะท่านเป็นประธานเปิดงาน แล้วก็เปิดงานนะฮะมีนัทต๋องเทวันทรัพย์แสนยากรมาร่วมเป่าแซกโซโฟนด้วยนะครับ
ค่ะ อาฟีลดี
เออ ก็เป็น pub and restaurant ไงนะฮะคุณวลินทร์ฐานวิจิตรรัตน์นะฮะประธานบริษัท
อา
Unlock Cafe and Restaurant เนี่ยก็ขึ้นขอบคุณผู้มาร่วมงานนะฮะแล้วก็ยังเปิดตัวคุณตรินัยทีละเลิศทินันนะครับได้รับตำแหน่งสำคัญในแวดวงสื่อสารมวลชนและองค์กรสังคมอย่างเช่น
ค่ะ
ประธานสมัชชาภาคีเครือข่ายสร้างสรรค์สังคมไทย อุปนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็บรรณาธิการบริหารสำนักข่าวเอเชียมอร์นิ่งนะครับ
ค่ะ
Unlock Cafe เนี่ยเปิดบริการทุกวัน สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน และมีโปรพิเศษช่วงนี้ด้วยลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยแต่ว่าช่วงบ่ายนะ
อืม ว้าว อืม ลดเยอะนะ อืม ๆ
ตั้งแต่บ่ายสองถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนค่ำมีดนตรีสดมีคาราโอเกะบรรยากาศสุดชิลเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันไหนขอดูนิดหนึ่งค่ะ
เออฟังเสียงหน่อยฮะ
ผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟครับ แต่จริงๆ ด้านความรู้เนี่ยไม่ค่อยลึกมาก ก็เลยศึกษา นี้สิ่งสำคัญก็คือการดื่มกาแฟไม่ใช่ดื่มกาแฟอย่างเดียวครับ ต้องมีธรรมชาติ และรู้สึกผ่อนคลาย ปลดปล่อย เป็นที่มาให้ทุกท่านเนี่ยมาดื่มกาแฟกับเราแล้วรู้สึกมีความสุขปลดปล่อยแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ จุดเด่นนะครับก็จะมี Coffee Unlock นะครับเป็นสูตรพิเศษเลยครับ และไฮไลท์ของเราเลยครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนเลยครับ เป็น slow bar นะครับ เป็นไซฟอน ต้องลองมาชิมครับ ต้องลองมาดูครับ แล้วจะติดใจครับ ก็ฝากเชิญชวนนะครับ ทุกท่านลองมาชิมกาแฟ Unlock ของเรานะครับ ว่ารสชาติแตกต่าง และไม่เหมือนใครยังไงนะครับ ก็ของเราอยู่ตรงนี้ครับเกษตรตัดใหม่นะครับประเสริฐมนุนกิจนะครับ ขอเชิญทุกท่านมานะครับ ก็อยากเชิญชวนครับ ขอบคุณครับ